วันที่ 28 เมษายน 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร จัดประชุมพิจารณาเงินกู้ เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด ที่ประชุมมีมติอนุมัติเงินกู้จำนวน 17,604,000 บาท มีกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับเงินกู้จำนวน 28 แห่ง โดยกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทุกแห่ง มีการคิดอัตราดอกเบี้ยจากสมาชิกไม่เกินอัตราร้อยละ 3-6 ต่อปี เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของโครงการ ที่มุ่งเน้นการส่งเสริม สนับสนุนให้สมาชิก มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนกู้ยืมอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าแหล่งเงินทุนอื่น
จะไปร่วมกัน
เอาไปอันด้านค่ะ คุณอีกหนึ่งด้าน หายใจเข้าหายใจออก อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วขอบคุณมาก